เกษตรกรไทยคืออาชีพผู้ให้ชีวิต หล่อเลี้ยงชีวิตทุกอาชีพบนโลกใบนี้ เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนลำไยพลังดิน สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี เพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย คงไม่แปลกนะครับที่เกษตรกรส่วนใหญ่เลือกวิธีการทำเกษตรตามรอยคนเก่าก่อน ซึ่งเป็นวิธีการแบบเดิมๆ แต่หากมีสักคนหนึ่งในหมู่บ้านได้หันเหได้ปรับเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรรูปแบบใหม่จนประสบผลสำเร็จ คนคนนั้นก็จะกลายเป็นแบบอย่าง กลายเป็นศูนย์กลางให้กับชาวบ้านได้ทำตาม เหมือนอย่างเช่นเรื่องราวของมานะเกษตรกรท่านนี้ ที่ในปัจจุบันเขาได้กลายเป็นศูนย์กลาง กลายเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนบ้านไปแล้ว ต้องไปติดตามกันต่อครับว่าเป็นเพราะอะไร ลำไยที่มานะปลูกมีชะตากรรมชีวิตไม่ต่างจากผู้เป็นเจ้าของ พวกมันผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการรักษาอาการเจ็บป่วยมาแล้วหลายครั้ง บางต้นแห้งตาย จนทำให้มานะคิดท้อแท้ที่จะประกอบอาชีพเกษตรกร แต่ชีวิตเขาและลำไยก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
ไปที่ตลาดอะเขาก็แนะนำว่า ให้ใช้ ไอ้นี่ลองไปบำรุงดินที ใช้ทอส ช่วงแรกๆก็ไม่ได้ความรู้อะไรจากไหนหรอกเพราะว่าเราก็ต้องไปที่ร้านขายปุ๋ยขายยา แล้วก็ไปเจอไอ้เนี่ยที่เขาแนะนำบอกเอาไอ้นี่ไปใส่ที่ ทอสเนี่ยไปใส่ทำทำให้ดินดีขึ้น แล้วก็มีไส้เดือนมีอะไรเนี่ย ที่แรกผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ นะ พอเอามาใส่ดีเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย มันก็รู้สึกมันดีขึ้นมาเลย ดีขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ไอ้ปุ๋ยเคมีที่เราเคยใช้มันก็ใช้น้อยลงเพราะว่า มันทำให้ดินกลับคืนมาสภาพดีดีดีขึ้นมาเรื่อยๆ
เขาได้ตัดสินใจนำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้กับสวนลำไย ปรากฏว่าดินที่เคยแห้งแข็งกระด้างไม่อุ้มน้ำได้ปรับสภาพกลับกลายเป็นดินร่วนซุย สำคัญกว่านั้นคือมีไส้เดือนจำนวนมากชอนชัยอยู่ในผืนดินเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้มานะมั่นใจว่าดินของเขามีสภาพที่ดีแล้ว ยิ่งกว่านั้นคือผลผลิตที่ได้สร้างกำไรอย่างมากไม่ได้ขาดทุนเหมือนในอดีต
สองสามปีครับ สองสามปี หาทางแก้อยู่ สองสามปีครับ ครับ จนมาเจอทอสเข้ามาแก้ช่วยแก้ปัญหามันก็รู้สึกดีขึ้น เพราะเราเอามาใส่แล้วมันมันมัน มันมันดีขึ้นมาเลยในแบบ ข้างล่างครับ ข้างล่างก็มีไส้เดือน แล้วก็ดินมันก็ดีขึ้นมา แล้วก็ ต้นไม้มันก็เขียวเขียวมาตลอดเลย ถึงหน้านี้หน้าแล้งมันก็เขียว ลูกก็ใช้ได้ลูกดก ลูกใช้ได้มาก ใช้ดีมากแล้วลูกใหญ่ขึ้น มันแน่นอนนะมันถ้าเรา มันเกิดมาจากดินดีเนี่ย พอใส่เข้าไปเนี่ยดินมันดีขึ้นมา มันก็มันแน่นอนเลย เราก็มีกำลังใจขึ้น แต่นี้จะใส่พวกปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักบ้างอะไรบ้างไปอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เกษตรดินดีนี่ เกษตรดินดีนี่ต้องใส่อยู่ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าราคา ก็ไม่แพง ผลผลิตเพิ่มไปตั้งอีกเท่าตัว ต้นทุนก็ลดมาอยู่ เยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยอ่ะ
เมื่อดินดีกว่าในอดีตทำให้มานะเลือกจะนำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้กับสวนลำไยของตัวเองจนถึงปัจจุบัน โดยมานะเล่าว่าหลังได้นำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้ในปีแรกก็เห็นผลดีที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะใบของลำไยเขียวขจีให้ผลดกแข็งแรงไม่หักง่ายเหมือนแต่ก่อน จึงคิดว่าเกิดจากสภาพดินที่ดีขึ้น เมื่อใช้รูปแบบเกษตรดินดีมานานกว่า สี่ ปีผลผลิตจากลำไยก็มีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสามารถลดต้นทุนต่างๆได้มากมาย นอกจากการปลูกลำไยแล้ว มานะยังได้นำรูปแบบเกษตรดินดีไปใช้กับนาข้าว ยางพารา และฟักขาว เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว โดยปัจจุบันครอบครัวของมานะมีกำไรจากการปลูกลำไยปีละ หกหมื่นห้าพัน บาท จากฟักขาวปีละกว่า แปดหมื่นหกพัน บาท จากไม้สักและเลี้ยงจิ้งหรีด รวมแล้วรายได้ปีละเกือบ สามแสน บาท
มาตอนหลังเขาก็ใช้มาทุกปี ก็มีอยู่ลายหนึ่งพวกที่ข้าวโพดแล้วก็ใส่ปลูกข้าวโพดน่ะใส่ยูเรียแล้วมันก็ไม่ขึ้น เขาก็ผสมแล้วพอพอใส่เข้าไปข้าวโพดมันก็ขึ้น ปลูกข้าวไว้กินเองเพราะนาเรามีแค่ปลูกข้าวไว้กินเองแค่สองไร่ ก็อร่อย <laughs> กินข้าวอร่อยกินนิ่มเพราะผมเป็นคนเลือก กินยากเรื่องข้าว ถ้าข้าวแข็งข้าวไม่นั่นนะไม่ได้เลย ก็เลยต้องปลูกข้าวไว้กินเอง ก็ใช้เกษตรดินดีเนี่ย ผลผลิตเพิ่มอีกเท่าตัวเลยนะ ก็คงถ้าไม่มีเกษตรดินดีก็คงไม่อยากจะทำแล้วเกษตรนะ
ดินที่ดีขึ้นจากรูปแบบเกษตรดินดี นอกจากจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับลำไยและพืชพันธุ์นานาชนิดแล้ว แต่กำลังสร้างความสุขให้กับคนในครอบครัวทุกชีวิต เพราะทุกคนได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ตามวิถีของเกษตรกรไม่ต้องแข่งขันและเร่งรีบจนเกินไป พวกเขาทำหน้าที่เป็นนายของตัวเองเพื่อสร้างความสุขท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน ฐานัท มูลทองสงรายงาน
อ๋อขอขอบคุณอาจารย์ประเสริฐมากเลยที่ ให้แสงสว่างแก่เกษตรกรไทย ให้ชีวิตให้ อะไรอะ ผลผลิตก็นับว่าอาจารย์ประเสริฐได้เป็นคนที่ให้กับให้อย่างเดียวกับเกษตรกรไทย
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตได้ใหม่ ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงทางททบห้า
เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติ ชาวนาไร่คือผู้ให้ดังสายทาน เรา คนแห่งท้องตราคบเพลิง
คุณเลิกใช้เคมี เพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้วคุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อ ซื้อแล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอถ้าเพราะอะไร